สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องเป็ดไอดอล อี พี เจ็ด เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่ ไอ คิว กลับมาบ้านพร้อมกับพ่อและแม่ หลังจากที่โดนมิโซะแฉกลางห้องประชุมว่าเป็นตุ๊ด พ่อโกรธ ไอ คิว มากแล้วก็ไม่สนใจใบประกาศที่ ไอ คิว ได้มาเลยสักนิด โยนใส่ ไอ คิว แล้วบอกว่าวันนี้เขาอายมากเลยนะ ไอ คิว ก็ได้แต่ยืนร้องไห้ อยู่ๆรูปของ ไอ คิว กับเจ้าก็หล่นลงมาที่พื้น พ่อหยิบมาดูด้านหลังเขียนว่าแค่เรา พ่อก็ยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ถาม ไอ คิว ว่าเป็นตุ๊ดเหรอแม่ก็เข้ามาช่วยห้ามบอกว่าให้ ไอ คิว บอกพ่อไปว่าไม่ได้เป็น ไอ คิว ก็ร้องไห้บอกว่าเขาเป็นตุ๊ด พ่อก็อาละวาดใหญ่ฉีกรูป ไอ คิว ทิ้ง ทุบตี ไอ คิว ไอ คิว ก็เลยป้องกันตัวจนพ่อล้มลงไป พ่อบอกว่า ไอ คิว เป็นลูกเนรคุณ มาผลักเขาและ ไอ คิว ก็เดินหนีออกไป เจ้ามาที่หน้าบ้าน ไอ คิว เจอพ่อของ ไอ คิว พ่อก็เอารูปโยนใส่เจ้า บอกเจ้าว่า ไอ คิว เป็นตุ๊ดและเจ้าเป็นด้วยไหม แต่เจ้าก็ไม่ตอบอะไรยกมือไหว้ขอโทษพ่อ ไอ คิว แล้วก็เดินออกไปพ่อ ไอ คิว ก็ตะโกนด่าตามหลัง เช้าวันต่อมา ไอ คิว ก็เอาแต่เก็บตัวอยู่แต่ในห้อง แม่มาเรียกกินข้าวก็ไม่ยอมออกไป ไอ คิว เปิดเพจเป็ดไอดอลดูก็เห็นโพสต์ในเพจบอกว่าไม่สนับสนุนการบูลลี่ในโรงเรียน ให้งดโพสต์เรื่องที่เกิดขึ้นในห้องประชุม และก็ตั้ง status ไว้อีกว่าให้ช่วยกันส่งเบาะแสคนที่แกล้ง ไอ คิว ไอ คิว เข้าไปดูในเม้นต์พอเห็นคนบูลลี่ก็เอาเฟซอวตารของตัวเองเม้นต์ไปว่าพวกที่โพสต์แกล้งคนอื่น คนที่โพสต์ไม่รู้หรอกว่าคนถูกแกล้งต้องเจอกับอะไรบ้าง ไอ คิว ก็พิมพ์ไปกั้นน้ำตาไป นึกถึงตอนที่มิโซะเดินมาว่าเขาเป็นไอ้ตุ๊ด และคนในห้องประชุมก็พากันขำแล้วก็หัวเราะกันดังลั่น ไอ คิว เข้าไปในเฟซเข้าไปที่เพจมิโซะสไปซี่จังที่เขาเคยสร้างเอาไว้ สักพักเจ้าก็โทรเข้ามา ไอ คิว ก็เลยถามเจ้าทันทีว่าเกลียดเขามากใช่ไหม ถึงได้ไปบอกเรื่องนี้กับมิโซะ เจ้าก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนบอก แต่มิโซะน่าจะไปหาทางรู้จากที่อื่นมา และเขาก็ไม่คิดด้วยว่ามิโซะจะทำขนาดนี้ และก็บอกให้ ไอ คิว ลบเฟซทิ้งไปซะ ให้พอได้แล้วเรื่องโซเชียล และเจ้าก็ถามถึงพ่อแม่ของ ไอ คิว ไอ คิว ก็ร้องไห้บอกว่าพ่อแม่เกลียดเขาไปแล้ว เจ้าก็คงเกลียดเขาเหมือนกัน เจ้าก็ว่าเขาไม่เคยเกลียด ไอ คิว เลยนะ ถึงเขาจะไม่เข้าข้าง ไอ คิว ก็ตาม ไอ คิว ก็ยังบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าต้องมีวันนี้ วันที่เจ้ารู้ว่าเขาคิดยังไงกับเจ้า เจ้ารับไม่ได้หรอก แต่เจ้าแค่ถนอมน้ำใจเขา และวันหนึ่งเจ้าก็จะต้องออกห่างเขาไปเรื่อยๆ พอเจ้ามีครอบครัวเจ้าก็คงไม่พูดชื่อเขาให้ลูกฟัง เขาทำให้เจ้าลำบากใจเขาจะไปเอง และเราก็ไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป และ ไอ คิว ก็วางสายไปเลยแถมยังเข้าไปลบเพื่อนเจ้าออกจากเฟซอีกต่างหาก ตอนมืดที่ร้านที่มิโซะทำงาน ไอ คิว เดินผ่านมาเจอเข้าก็แอบถ่ายรูปถ่ายคลิป ตอนที่มิโซะดูแลลูกค้า เข้าไปห้ามลูกค้าตีกันจนโดนผลักกระเด็น โดนเจ้าของร้านบ่น พอเลิกงานมิโซะมารับเงินก็โดนหักค่านั่นค่านี่จนแทบไม่เหลืออะไรเลย มิโซะบอกกับเจ้าของร้านว่าเขาต้องไปจ่ายค่าห้องวันนี้ แต่เจ้าของร้านก็ไม่สนใจ ไอคิวก็คอยตามดูมิโซะอยู่ตลอดเวลาตามจนมิโซะเดินกลับบ้านระหว่างทางเดินเดินอยู่มิโซะก็หยุดแล้วก็พูดบอกว่าให้ออกมาไอคิวก็รีบหลบอย่างไวเพราะคิดว่ามิโซะเรียกเขาแต่ที่ไหนได้มิโซะเรียกหมาตรงนั้นที่เธอเอาข้าวมาให้บ่อยๆนั่นเองที่ห้องพักของมิโซะมิโซะก็โดนเจ้าของห้องพักว่าว่าค้างค่าเช่ามาหลายเดือนแล้วนะมิโซะก็ได้แต่ยืนกั้นน้ำตาเจ้าของห้องบอกว่าถ้าเดือนหน้ามิโซะยังไม่จ่ายให้ย้ายออกไปเลยมิโซะก็ได้แต่นั่งคุยกับตุ๊กตาคนเดียวว่าเธอเหนื่อยไอคิวก็แอบดูเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบไอคิวออกมาเจอกับเจ้าเจ้าก็ว่าไอคิวเรื่องที่หนีปัญหาไม่ยอมไปเรียนไอคิวเลยว่าเขาไม่ได้หนีแต่เขาทนไปเรียนโรงเรียนที่มีแต่คนสมเพชเขาไม่ไหวเจ้าก็ว่าคนสมเพชมีเยอะก็จริงแต่คนที่เป็นห่วงสงสารก็มีเยอะเหมือนกันมีอะไรให้บอกเขาเขาไม่เคยรังเกียจไอคิวเลยไอคิวเป็นเพื่อนสนิทเขาและคิดว่าเรื่องแค่นี้จะทำให้เขาเกลียดไอคิวหรอไอคิวก็ดีใจเข้าไปกอดเจ้าร้องไห้ใหญ่เช้าวันต่อมาพี่บาสเดินมาคุยกับกลุ่มเพื่อนๆเพื่อนพี่บาสก็ถามเรื่องที่เลิกกับพิมพ์ไปพี่บาสก็ว่าอะไรที่เห็นสวยๆในรูปชีวิตจริงมันไม่ใช่หรอกเพื่อนก็ถามว่าหมายถึงพิมพ์หรอแต่พี่บาสก็ไม่ตอบเพื่อนพี่บาสก็เลยเอาคำคมที่พี่บาสพูดไปโพสต์ซะเลยหลังจากนั้นไม่ถึงสามนาทีพิมพ์ก็เดินเข้ามาหาพี่บาสเขวี้ยงมือถือใส่พี่บาสและบอกว่าที่หลังจะพูดถึงเธอก็ให้พิมพ์ชื่อเลยพี่บาสก็บอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเขาและคนที่โพสต์ก็ตีความไปเองพิมพ์ควรพิจารณาตัวเองมากกว่าว่าเป็นแบบที่เขาพูดไหมไม่ใช่มาโทษเขาพิมพ์ก็บอกว่าตอนแรกเธอคิดว่าเธอมองพี่บาสผิดว่าพี่บาสไม่ใช่คนดีแต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าพี่บาสไม่ดีจริงๆตัดมาที่ ไอ คิว ตอนนี้เขากลับมาเรียนแล้วคนในโรงเรียนก็พากันมอง ไอ คิว จน ไอ คิว ต้องเดินหนีในห้องน้ำมิโซะยืนล้างมืออยู่ดีๆสองสาวแก๊งลีดก็พากันเดินเข้ามาแขวะมิโซะจนมิโซะทนไม่ไหวสาดน้ำใส่ไปซะแต่สุดท้ายมิโซะก็โดนจับตัวไว้ก่อนจะหมาหมู่ใส่มิโซะไอคิวได้ยินก็เลยรีบไปตามครูแว่นมาห้ามทันทีตอนมืดไอคิวมาดูมิโซะนั่งไลฟ์สดร้องไห้บอกว่าเขาต้องทำงานหนักนอนดึกไปเรียนพอไปเรียนก็ไม่มีเพื่อนคนที่เข้ามาดูไลฟ์ก็พากันเม้นว่ามิโซะว่ามิโซะเรียกร้องความสนใจดราม่าและก็โพสต์ลงเฟซอวตารว่าบางทีคนเราก็ตัดสินคนอื่นง่ายเกินไปและไอคิวก็เข้าไปลบเพจปลอมของมิโซะที่เขาสร้างไว้ออกแล้วก็บอกขอโทษมิโซะลอยๆตัดมาที่มิโซะเลิกงานเดินกลับบ้านคนเดียวอยู่ๆไอคิวก็โผล่มาจนมิโซะตกใจฟาดไอคิวจนร่วงไอคิวก็บอกมิโซะว่าหายกันแล้วนะที่เขาเคยว่ามิโซะในเพจเป็ดเพราะว่าเขาเกลียดที่มิโซะอยากเด่นอยากดังทั้งๆที่มันน่าสมเพชในสายตาคนอื่นมิโซะก็ว่าเขาไม่สนใจหรอกใครจะมาสมเพชเธอเพราะว่าเธอแค่ทำอะไรที่เธออยากทำแล้ว ไอ คิว ล่ะเป็นตุ๊ดก็บอกใครไม่ได้ที่โรงเรียนก็ไม่มีเพื่อน ไอ คิว ก็เลยบอกว่าเขาอิจฉามิโซะนะที่มิโซะเป็นตัวของตัวเองอยากทำอะไรก็ทำเมื่อก่อนเขามัวแต่กังวลทำให้คนอื่นยอมรับก็เลยตัดสินคนง่ายไป และ ไอ คิว ก็ขอโทษมิโซะพอ ไอ คิว กำลังจะกลับมิโซะก็เรียก ไอ คิว ไว้แล้วก็ขอโทษ ไอ คิว กลับ ไอ คิว ก็บอกว่าเขาต้องขอบใจมิโซะนะเพราะเขาไม่ต้องมาปิดบังอะไรอีกแล้วเช้าวันต่อมามีคนโทรมาหาเบบี้บอกว่าเป็นทีมงานรายการอยากจะชวนให้แอดมินเพจเป็ดไปออกรายการเบบี้ก็ตอบตกลงทันทีแต่พอทีมงานถามว่าใช่แสงแดดไหมเขาตามหาตัวแสงแดดมาสักพักแล้วเบบี้ก็ถึงกับเงียบไปเลยแล้วก็ตอบไปว่าเธอคือแสงแดดตัดมาที่แสงแดดนั่งกินข้าวอยู่กับแม่เธอพิมพ์ไปหานายตัวบีถามนายตัวบีว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะรู้จักคนมากขึ้นแต่เธอไม่อยากให้ใครมาขุดคุยเรื่องคนใกล้ตัวเธอจะทำยังไงดีนายตัวบีก็เลยตอบกลับมาว่าให้ถามคนใกล้ตัวคนนั้นดีกว่าไหมเขาคงตอบแทนไม่ได้แสงแดดก็เลยเงียบแล้วก็หันไปถามแม่ว่ามีรายการมาเชิญเธอไปออกแต่เธอว่าจะไม่ไปแล้วแม่ก็ถามว่าทำไมไม่ไปจริงๆแม่ก็กลัวนะว่าถ้าแสงแดดดังขึ้นมาแล้วจะมีคนมาขุดคุยเรื่องอดีตของแม่แต่แม่ก็เสียใจมากกว่าถ้าแสงแดดมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าไม่ทำไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นให้เราผ่านไปด้วยกันแสงแดดได้ยินแบบนั้นก็ถึงจะยิ้มดีใจที่แม่เปลี่ยนไปแล้วแสงแดดเข้ามาในห้องก็โทรชวนเจ้าให้ไปรายการเป็นเพื่อนเธอหน่อยเธออยากให้เจ้าไปเป็นเพื่อนแต่เจ้าก็บอกว่าเขาไม่ไปบอกว่าแสงแดดสบายอยู่แล้วแสงแดดก็น้อยใจบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอไปกับเบบี้สองคนก็ได้วันต่อมา ไอ คิว อยู่ในห้องคอมกับมิโซะและ ไอ คิว ก็ตัดสินใจเปลี่ยนชื่อเฟซไอสไตล์เป็นชื่อจริงของตัวเองและก็ตั้ง status ขอโทษที่เขาเคยด่าทุกคนไปและตอนนี้ ไอ คิว กับมิโซะก็สนิทกันแล้วไปกินข้าวด้วยกันระหว่างทางเดินไปกินข้าว ไอ คิว ก็โดนคนในโรงเรียนมองตลอดทางและอยู่ๆก็มีคนมาดักกระทืบมิโซะห้ามก็เอาไม่อยู่ตัดมาที่ถ่ายรายการเจ้าที่บอกว่าจะไม่มาดูแสงแดดก็โผล่มานั่งอยู่ข้างๆแสงแดดเฉยเลยพอเจ้าเห็น status ของ ไอ คิว ก็ตกใจมากเจ้ารีบขอแสงแดดกลับก่อนบอกว่าต้องไปดูแลแม่แสงแดดก็ถึงกับงงว่าเจ้าจะรีบไปไหนไหนบอกว่ามีคนดูแลแม่แล้วพอเจ้าวิ่งออกไปทีมงานก็เข้ามาเรียกแสงแดดแสงแดดบอกว่าเธอพารุ่นน้องที่ทำเพจด้วยกันมาด้วยนะแต่ทีมงานก็บอกว่าวันนี้เขาจะถ่ายแสงแดดแค่คนเดียวเบบี้ยังไม่ต้องทำเอาเบบี้ที่ยิ้มหน้าบานอยู่ถึงกับหน้าหดเหลือสองเซนไปเลยกลับมาที่ ไอ คิว ตอนนี้เขากินยำตีนคนจนนิ่งไปแล้วมิโซะร้องไห้ตะโกนเรียกให้คนมาช่วยทางด้านแสงแดดเบบี้ก็เอา status ที่คนโพสต์ว่า ไอ คิว โดนกระทืบให้แสงแดดดูแล้วก็บอกว่าเจ้าต้องรีบไปช่วย ไอ คิว แน่ๆเลยแสงแดดเห็นแบบนั้นก็รีบกลับทันทีไม่รอสัมภาษณ์มันแล้วสักพักทีมงานก็ออกมาตามแต่แสงแดดก็ไม่อยู่เบบี้ก็เลยเสนอตัวเองแทนและเบบี้ก็ได้สวมรอยเป็นคนสร้างเพจเฉยเลยแสงแดดมาดู ไอ คิว ที่โรงพยาบาลมิโซะเจ้าก็อยู่กันครบแสงแดดยืนดูเบบี้ออกรายการมิโซะก็ว่าเบบี้ตัดหน้าแสงแดดแล้วก็อยากดังแสงแดดถามมิโซะว่าทำไมมิโซะถึงมาที่นี่ได้มิโซะก็เลยว่าเรื่องยาวและเธอก็รู้ว่าแสงแดดไม่ได้เป็นคนแฉเธอเรื่องที่ผ่านมาเธอขอโทษด้วยแสงแดดก็ไม่โกรธขอโทษมิโซะกลับและทั้งสองคนก็ได้มาเป็นเพื่อนกันและแสงแดดก็ส่งข้อความไปชมเบบี้ว่าขึ้นกล้องดีนะวันต่อมาเป็นวันหยุดทุกคนก็มาเยี่ยม ไอ คิว พอ ไอ คิว ถอดแว่นออกมิโซะก็แซวว่า ไอ คิว แมนอยู่นะไม่ต้องเป็นเกย์หรอกเธอเสียดาย ไอ คิว ก็มันหน้ามากบอกว่าถึงเขาจะแมนเขาก็ไม่เอามิโซะหรอกทุกคนก็ถึงกับพากันขำใหญ่ทางด้านเบบี้ที่ตอนนี้เคลมตัวเองว่าเป็นคนดังไปแล้วก็ตื่นเต้นดีใจใหญ่เช้าวันต่อมาพี่บาสก็มาดักรอแสงแดดถามแสงแดดว่ารู้แล้วใช่ไหมว่าเขากับพิมพ์เลิกกันแล้วและที่แสงแดดกับพิมพ์เลิกคบกันเพราะว่าพิมพ์เป็นแบบนี้ใช่ไหมแสงแดดก็บอกว่าอย่าว่าพิมพ์แบบนั้นเธอไม่ค่อยสบายใจพี่บาสก็ยังพูดอวยแสงแดดอีกว่าแสงแดดเป็นคนดีและเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพิมพ์ถึงเกลียดแสงแดดขนาดนี้พิมพ์ไม่เคยยอมให้เขาพูดชื่อแสงแดดเลยสักนิดเขาพยายามพูดให้พิมพ์กลับมาดีกับแสงแดดแต่พิมพ์ก็ไม่ฟังเลยเรื่องเขากับพิมพ์คงกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วและตรงนั้นพิมพ์กับเจ้าก็ฟังอยู่ด้วยทั้งสองคนก็เลยเดินหนีกันไปคนละทิศคนละทางแสงแดดก็ตอบพี่บาสไม่ถูกเดินหนีไปอีกคนแสงแดดเดินมาที่โต๊ะประจำพิมพ์ก็บอกแสงแดดว่าอย่าไปยุ่งกับพี่บาสนะแสงแดดก็เลยถามพิมพ์ว่าหวงเหรอพิมพ์ก็บอกว่าเขาไม่หวงคนแบบพี่บาสหรอกและก็แซะแสงแดดว่าแสงแดดกับพี่บาสก็ดูเข้ากันดีนะอยากดังทั้งคู่อยากดังจนเหยียบหัวใครขึ้นไปก็ได้แสงแดดก็เลยว่าพิมพ์คิดแบบนี้ไงก็เลยคบกับใครก็ไปไม่รอดทุกวันนี้พิมพ์ดังได้ก็เพราะเธอเธอเอารูปของพิมพ์ไปโพสในเว็บเด็กดีเธอโปรโมทพิมพ์เพราะว่าพิมพ์สัญญากับเธอว่าถ้าดังจะเลิกคบกับแก๊งลีดและสุดท้ายพิมพ์ก็ทำไม่ได้เธอพยายามทำทุกอย่างให้กลับมาเป็นเพื่อนกันแต่พิมพ์ก็หลงชื่อเสียงทิ้งเพื่อนถ้าเธอไม่ได้สร้างพิมพ์ขึ้นมาคนแบบพิมพ์จะมีอะไรดีบ้างแถมยังว่าพิมพ์กลวงอีกพิมพ์ก็ไม่ยอมว่าแสงแดดกลับว่าแสงแดดก็แค่พวกอยากดังทำให้เธอดังทำให้เจ้าดังและตอนนี้ก็ทำให้เบบี้ดังต่อไปจะเป็นใครล่ะแสงแดดก็เลยบอกว่าเธอเองไงเธอจะไปทำเพื่อคนอื่นทำไมดูอย่างพี่บาสตอนนี้ก็ทิ้งพิมพ์มาหาเธอแล้วและเรื่องแค่นี้ไม่ต้องเสียใจหรอกใครดังใครได้พิมพ์ได้ยินแบบนั้นก็เดินหนีไปเลยแสงแดดหันมาก็เจอเจ้ายืนอยู่และเจ้าก็ได้ยินที่แสงแดดพูดกับพิมพ์ทุกอย่างจบลงไปแล้วสำหรับเป็ดไอดอลตอนที่เจ็ดเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย